เห็นชาวบ้านเป็นตัวอะไร ชาวบ้านมาด้วยมือเปล่ามาตัวเล็กๆมาขอความช่วยเหลือแต่ รัฐบาลไม่ฟังเลย
เหตุการณ์แบบเรียกว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับพี่น้องจะนะเรานะ เพราะว่าความจริงแล้วคือ ต้นสายปลายเหตุมันเนี่ย มันก็ มาจากรัฐบาลทั้งหมดอ่ะ คือรัฐบาลเนี่ย ทำไรแล้วไม่รับผิดชอบ
เราจะถามรัฐบาลว่าเขามาคุกคามเราในเรื่องอะไรเราจะมาทวงสัญญาสัญญาที่เขาไหวกับเราเนี่ย เขาให้คำตอบไม่ได้ถ้าเขาให้คำตอบเราก็ คือว่าเราก็จะได้สลายนี่เขามาสลายม็อบเราถึงเขาหิวเปกหิวเปกขึ้นเราถึงเรามาคนนั้นนี่คนหาสิบวาปีเลยเขามีเขามีอะไร เขามีอะไรบอกเขาไม่พาอะไรที่เขาพาแบบมือเปล่าเด้อลูก
มันมีสัญญาทำ เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลอยู่สามข้อใช่ไหม แล้วก็คณะที่ว่าทำสัญญานั้นคือว่า ให้ยุติโครงการทั้งหมดก่อน แต่ปรากฏว่า ทั้งสบตทั้งอบจ และก็บริษัทที่จะมาสร้างอุตสาหกรรม เขาไม่ไม่หยุด ถ้าว่าที่ให้เป็น พื้นที่สีม่วงทั้งหมด เป็นนิคมอุตสาหกรรม แบบจังหวัดระยอง แบบภาคตะวันออกเนี่ย ซึ่งมันมีประสบการณ์มาแล้วว่าการที่มีอุตสาหกรรมในพื้นที่โดยที่ว่า ไม่วางแผนกับชาวบ้านให้ดีๆเนี่ย พอจริงๆเลยระยองเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ สภาพภูมิอากาศเนี่ย มันแทบจะดีกว่าจะนะเสียด้วยซ้ำ หมายความว่าทรัพยากรเขาเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับระยอง ระยองตอนนี้ ทรัพยากรเขาแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าต้องไปหากินข้างนอก ถึงว่าที่นี่เราก็กลัว กลัวก็เลยจัดทำผังเมืองไว้เรียบร้อยไม่แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทางท้องถิ่นเนี่ยทางอบจเนี่ย ก็พยายามที่จะเกผังเมืองตัวนี้ให้ได้
ไม่เชื่อใจคณะต่อไปแหละรัฐบาลเพราะว่าเรามาเรียกร้องสิทธิ์ของเรารัฐบาล ทำให้เราไม่ได้
ถ้าว่าที่มาพัฒนาเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราเนี่ย ไม่ได้ขัดขวางการพัฒนานะ แล้วก็โครงการนี้ก่อนจะเกิดขึ้นน่ะ เราก็ มีการวางแผนกันว่าอ่า เรามาช่วยกันทำผังเมืองดีไหม ทำผังเมืองแล้วก็ เลขขีดจำกัดแล้วอะ พื้นที่ดีๆแบบนี้เนี่ยฟังเมืองเนี่ยมันจะ น่าจะเป็นไปแบบไหน ถ้าว่ารัฐบาลคิด คิดจะพัฒนาจริงๆอ่ะ มันมีเยอะนะของจะจะต่อยอดนี่ ต่อยอดการพัฒนานี่เพราะว่าเรามีทั้งควนป่าหน้าเล่ และก็มีสองคลอง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ จะนะเนี่ยสำคัญไม่ใช่เฉพาะครอบครัวของผมนะสำคัญกับคนจะนะและก็สำคัญกับคนทั่วไปเพราะว่าจะนะเนี่ยยังมีหาดทรายที่สวยยาวถึงยี่สิบเก้ากิโลและยังมีฐานทรัพยากรที่เรียบร้อยสมบูรณ์คนจะนะเนี่ย ใช้ฐานทรัพยากรตัวนี้ส่งไปถึงห้าประเทศด้วยกัน ซึ่งผมคิดว่าการจะมาทำในโครงอุตสาหกรรมที่ว่าไม่คุ้มทุนไม่คุ้มค่าเนี่ยมันไม่คุ้มกับฐานทรัพยากรที่เสียไปครับ
ทะเลจะนะ เขาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาทำเล่หากินมาแต่นานนานเราอายุแล้วนี่แหละลูกเราโยมไม่ไม่นานเท่าไรที่เราปกป้องไว้ให้ลูกหลานของเราแต่ว่าทำมาหากินถึงว่าเขาจะมาเอาทะเลเราเราไม่ให้ เขาจะเอาอะไรอุตสาหกรรมมาให้เราเราไม่ได้ เขานั้นเราจะเอาทะเลของเราไว้เราจะเอาผลเทสวยงามของเราไว้เขาจะเอาอะไรมาให้เราเราไม่รักของของนั้น